เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยเนาะลูกค้าเขาก็จะเบื่อเอาอะไร อย่างนี้ไงย่าก็เลยทำอาทิตย์ละครั้ง ย่าก็จะเป็นกับข้าวหมุนเวียนหมุนเวียนไปเรื่อยๆกำลังเดือดอยู่นะคะนี่ค่ะ อันนี้ย่าใส่พริกแกงเผ็ดไปด้วยก็เลยสี สีจะออกแดงหน่อย พอได้รับบท มันเหมือนเราต้องแบกภาระเรื่องของเราเลยค่ะย่าถ้ายอดวิวไม่ปังอาย <laughs> ใช่ไหมน้องกาซ่า <laughs> เวลาน้องพรบอกว่าย่าย่าวันนี้มีบทนะโอ้โหย่านั่งรอหน้าจอตั้งแต่ยังไม่โผล่เลยอ่ะตั้งแต่ยังไม่ออกเลย <laughs> กาซ่า พี่กาซ่าปังแล้วก็ปังอยู่นะน้องกาซ่าพันกว่าอยู่นะไม่รู้ว่าขึ้นสองพันหรือยังวันนี้ ปังอยู่นะเมื่อเมื่อวานย่าไปดูอ่ะ ปังอยู่ปังอยู่ ย่าบอกว่าน้องพรบอกว่าย่าย่าอย่าลืมนะย่าก็ไปนั่งจ้องนะโอ้โหรีบขายของรีบอาบน้ำนะถ้าเพราะว่านานใช่ไหม รีบอาบน้ำแต่ตัวไปนั่งรอโอ้โห นี่มีมีมะเขือพวงด้วยมีมะเขือพวงด้วย ย่าสองจุดเก้าวิวแล้วเหรอโอ้โหปังปังปังเราต้องแซงน้องดาเราต้องแซงยอดนะคะน้องดาเหมือนน้องดา <laughs> อ๋อ <laughs> เนาะ แต่ตอนตอนที่ย่ากับใครนะพี่สีพี่สีเขาเป็นแม่นะพี่สีอ่ะเขาเป็นแม่นะ <laughs> เหมือนพ่อบ้านก็ไปนินทานะเขาบอกแม่ <laughs> ยอดวิวนี่ปังมากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอาเราไปไปเล่นแล้วยอดวิวไม่พุ่งอะนะอายเขาใช่ไหมน้องกาซะ เราจะต้องยอดวิวให้ปังใช่ไหม น้องทูนขอบคุณมากนะคะน้องทูน อุ้ย กาล่วง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี รอบนอก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะนี่ค่ะเดี๋ยว รอสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่ขนมจีนนะคะเนี่ย ไก่เน้นๆไก่เน้นๆวันนี้ไก่เน้นๆเลยนะ มะเขือก็มี อืม น้องดาว ยอดวิวไม่ถึงแสนไม่ได้ค่าตัวนะคะ <chuckles> ดาก็เป็นแม่ พี่ <laughs> เอาเหรอ <chuckles> น้องดาเป็นแม่ พี่กาซ่าเลยเหรอ <laughs> เรื่องก่อน เรื่องก่อนนี้กาซ่าเล่นห้าวิ เป็นลูกแม่ดา พ่อพี่ <laughs> โอ้ น้องพรนี่เนาะ ช่างใจร้ายจริงๆเลยเนาะ <chuckles> โอ้ เนาะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าขอเติมอันนี้อีกสักนิดหนึ่ง รสชาติก็กำลังดีอยู่ แต่เติมอันนี้อีกสักหน่อย เติมเกลืออีกสักหน่อย เพราะว่าแกงเขียวหวาน ถ้ารสชาติมันจะไม่ค่อยออกหวาน มันก็จะไม่ค่อยอร่อย แต่ก็ไม่หวานมากนะ หวานกำลังพอดีพอดี นี้ นี่เติมเกลืออีกสักหน่อย <chuckles> นั่นแหละ นั่นแหละ พอ พอแบบว่าเรา เราไปเข้าฉากใหม่ๆนะ โอ้โห เล่นได้อยู่สามวิห้าวินะ น้องพร ไม่ได้ยินชื่ออีกเลยนะ น้องพรน่ะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า เราต้องนินทาหน่อย เราต้องนินทาน้องพรหน่อย ขอบคุณจ้า สาวภูทร ขอบคุณนะคะ มากินแกงเขียวหวานด้วยกันค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวย่าก็จะลงแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งรอ รอให้แกงสุกอีกสักแป๊บหนึ่งนะ รอให้เดือดสักหน่อยก่อน ย่าก็จะใส่พริกก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ใบมะกรูด นี่